สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้าของวันที่ 9 กรกฎาคม 2568 ครับ ผมจะเดินทางจากย่างกุ้งเนี่ยไปเมืองกะลอ ซึ่งระยะทางมันห่างกันมากเลยครับ ก็ประมาณใช้เวลาเดินทางทั้งหมดเนี่ยประมาณ 9 ชั่วโมงนะครับ ก็เดินทางไปตามถนน มันดาเลย์ ย่างกุ้งมันดาเลย์ไฮเวย์นะครับ ก็ไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักไปตลอดทางเลยครับ มาเดินทางไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมก็สนุกสนานเพลิดเพลิน แต่เนื่องจากว่าอินเทอร์เน็ต แล้วก็ เวลาเนี่ยนะครับทำให้ผมต้องโหลดคลิปสั้นๆ เอาไว้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับ
เช้าวันที่ 9 กรกฎาคม 2518 ผมออกเดินทางจากย่างกุ้ง จะไปกะลอเลยครับ for long time เพราะมันไกลมากเลยละ ย่างกุ้งไปกะลอเนี่ยเขาบอกว่าที่พม่าจะนับระยะทางกันเป็นชั่วโมง เขาบอกใช้เวลาประมาณ 9 ชั่วโมง 9 hour to กะลอ
8 hour.
8 hour 8 ชั่วโมง ก็ slowly นะ slow life <laughs> โอเค ไปกับโพซี่แล้วก็ เนี่ยเพื่อนโพซี่
ပြောလိုက်
อ๋อ เนี่ย นี่สภาพเมืองย่างกุ้งยามเช้า รถก็ไม่ค่อยติดมาก
ช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยก็เป็นช่วงฤดูฝนนะครับท่านผู้ชมที่พม่านี่ก็ฝนตกเยอะพอสมควรนะครับวิวทิวทัศน์สองข้างทางก็สวยงาม เต็มไปด้วยท้องไร่ท้องนานะครับ แล้วก็ถึงกะลอก็เย็นค่ำเลยละครับเนี่ยเขาก็ขายหมากกันเอาเป็นว่าออกเดินทางตั้งแต่ 7:30นะครับไปถึงโน่นนะทุ่มหนึ่งพอดีเอาเป็นว่าใช้เวลาทั้งหมดนะครับ <laughs> 7 โมงเช้าจนถึงทุ่มหนึ่งอะเอาประมาณนั้นนะครับ
เมียนมาใช่ไหม มิงกะลาบา มิงกะลาบา โอ้อันนี้หมากนะหมาก โอ้อันนี้ปูน นะ คนกินหมากรอใช่ อ่ะผม เดินไปดูเอ้าไม่ใช่ร้านเดียวท่านผู้ชม แหมกินกันเป็นอุตสาหกรรมเลยนะ นี่ร้านนี้อีกครับ โอ้โกย่าฮัลโหลมิงกะลาบา มิงกะลาบาโอ้นี่เห็นไหมเขาก็ทำกันเป็นล่ำเป็นสันเลยล่ะ นี่ดูเต้าปูนเขาติเดี๋ยวเขาจะพาดอน โอเคเขายิ้มละแสดงว่าเขาไม่หวงนี่ไงอันนี้เต้าปูน อันนี้โอ้โหเรียกว่าขลังมาก นี่
คืนนี้ผมนอนค้างที่เมืองกะลอครับ เมืองกะลอก็โอเอาเป็นว่าอาจจะมีนักท่องเที่ยวน้อยมากเลยช่วงนี้ แต่โรงแรมเยอะมากแล้วก็ราคาถูกเลยครับคุณผู้ชม พรุ่งนี้ผมจะตื่นแต่เช้าจะไปเดินดูตลาดเช้านะครับ ส่วนคลิปยาวๆนะผมต้องรอให้กลับมาเมืองไทยแล้วค่อยมาโหลดนะครับ เพราะว่าที่พม่าเนี่ยมีปัญหาเรื่องไฟฟ้าแล้วก็อินเทอร์เน็ตมากเลยนะครับท่านผู้ชมเอาเป็นว่าดูเป็นน้ำจิ้มก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามนะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ร่วมทำบุญมานะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปทำบุญที่มันดาเลย์นะครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับไว้ดูคลิปเต็มๆนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์การเดินทางครั้งนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากเห็ดหลินจือแดงพัน G2 ครับ add ไลน์เข้ามานะครับ 0964696359 0964696359 ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อ๋ออันนี้เป็นยำนะเป็นยำโอเคมิงกะลาบาจ้ะเป็นยำนะส่วนใหญ่โอเคครับก็เดี๋ยวให้เห็นบรรยากาศนิดหน่อยสำหรับวันนี้ก็น่าจะจบคลิปปิดคลิปไว้ที่เท่านี้แหละ ทุกคนกินหมากหมดเลยอ่ะ ไม่ว่าจะหนุ่มหล่อหรือไม่หล่อก็กินหมากหมด เขาบอกว่ากินหมากนี่มันช่วยทำให้ ฟันไม่ผุ นะหมอฟันแถวพม่าเนี่ยคงหากินยากเพราะว่าคนพม่ากินหมากฟันไม่ผุ ทั้งผู้หญิงผู้ชายกินหมากกันหมด คนขับรถสองคนก็กินหมากเขาก็เลยไม่ต้องหาหมอฟันนะ เขาบอกว่าหมากมันก็มีข้อดีในการรักษาโรคเหงือกโรคฟันแหละเคลือบฟันไม่ให้ฟันผุ นี่น่าจะเป็นแขกอินเดียนะขายโรตีเนี่ย โอเค เอ๊ะเจดีย์เขาไม่เปิดไฟอะ ว่าจะไปไหว้เจดีย์ซะหน่อย อ๋อแสงเริ่มน้อยแล้วท่านผู้ชม ผมก็ มากะลอเป็นครั้งที่สอง ผมมาครั้งแรกอะผมชอบมากเลยเพราะว่า ชอบตลาดดอกไม้อะ ไม่ค่อยเคยเห็นมันเหมือนฉากหนังเพราะตอนนั้นน่ะ กล้องมันก็ยังคุณภาพไม่ค่อยดีนะก็ยังถ่ายได้ไม่สวยมาก มานี้ตั้งใจจะถ่ายสวยแต่จะสวยหรือเปล่าไม่รู้ท่านผู้ชมแต่แน่ๆคนแก่ลงไปเยอะเลยขอบคุณครับกินข้าวแล้วครับ อาหารยังไม่มา ครับ